เผยปมจลาจลบุรีรัมย์นักโทษใหม่เข้าไปปลุกปั่น เผาเรือนนอน ย้ายนักโทษหญิงหนีกันวุ่น นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ ถึงความคืบหน้ากรณีนักโทษเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์ก่อเหตุจลาจล และหลบหนีออกจากเรือนจำว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยง สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว และให้ผู้ต้องขังที่ไม่เกี่ยวข้องขึ้นเรือนนอน แต่ก็เกิดเหตุพลิกผัน เนื่องจากมีกลุ่มผู้ต้องขังจุดไฟเผาเรือนนอนที่มีจำนวน 3 เรือนนอน จนเกิดควันและไปส่งผลกระทบกับนักโทษคนอื่น ที่อยู่ตามกรอบทำให้สำลักควันจนต้องนำผู้ต้องขังออกมาใหม่ทั้งหมด แต่ความคืบหน้าล่าสุด อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ได้จัดการย้ายนักโทษหญิงทั้งหมดไปยังเรือนจำอื่นแล้ว นายสมศักดิ์ยังเปิดเผยว่าสิ่งที่เกิดความเสียหายจากเหตุการณ์นี้คือ โรงอาหาร ห้องทนาย ห้องบัญชี ห้องเยี่ยมญาติ และห้องผู้ต้องขังใหม่ ซึ่งถูกเผาทั้งหมด โดยเรือนจำบุรีรัมย์มีพื้นที่ 9 ไร่ มีแดนเดียว พร้อมย้ำว่าผู้ต้องขังที่มีปัญหามีประมาณ 100 คน ซึ่งยอมรับว่านักโทษส่วนใหญ่กลัวเรื่องโควิด -19 แต่สิ่งที่นักโทษกลัว ตนก็พยายามประชาสัมพันธ์ไปทุกเรือนจำให้รับรู้ข้อมูลโควิด -19 แต่ก็ยังเกิดความกลัว ประกอบกับผู้ต้องขังใหม่คนหนึ่งที่ได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยคนนี้เข้าไปก็ปลุกปั่นให้เกิดเหตุ นายสมศักดิ์ยังกล่าวว่าเหตุการณ์ล่าสุดขณะนี้ เจ้าหน้าที่ออกมาจากเรือนจำออกมาด้านนอกทั้งหมดแล้ว และเกิดการต่อรอง โดยผู้ต้องขังด้านในก็กดดันกันเป็นกลุ่มๆ ซึ่งเหตุการณ์กลับวุ่นวายอีกครั้ง ส่วนตัวเลขผู้ต้องขังที่สามารถหลบหนีไปได้นั้น ขณะนี้ยังไม่สามารถเช็คได้ เพราะผู้ต้องขังมีจำนวนมาก และยังเกิดความวุ่นวายอยู่ แต่ก็ได้รับรายงานเบื้องต้นว่าสามารถจับกลับมาได้แล้วจำนวน 7 คน เมื่อถามว่ากลุ่มนักโทษที่แหกคุกไปอ้างว่าเพราะกลัวโควิด นายสมศักดิ์กล่าวว่าเป็นเหตุที่อ้างได้ เพราะขณะนี้เราไม่อนุญาตให้เยี่ยม นอกจากเยี่ยมทางโทรศัพท์ หรือเครื่องมือสื่อสารอื่นๆ ส่วนเยี่ยมใกล้ชิดและมาเห็นหน้ากันผ่านห้องกระจกนั้น เราไม่อนุญาต เพราะกลัวติดโควิด -19 ซึ่งหากติดโควิดก็จะวุ่นวาย แต่ตนขอยืนยันว่าเรือนจำบุรีรัมย์ไม่มีนักโทษติดโควิด โดยเป็นข้ออ้างของนักโทษที่ถือโอกาสสร้างสถานการณ์ นายสมศักดิ์ยังกล่าวว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่ามีนักโทษหรือเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหรือไม่ พร้อมเปิดเผยว่าติดต่อสื่อสารกันได้ยากในขณะนี้ ระหว่างตนกับเจ้าหน้าที่ที่บุรีรัมย์เพราะเหตุการณ์ยังวุ่นวายอยู่ ล่าสุด ขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมนักโทษที่หลบหนีออกไปได้แล้วจำนวน 8 คน และอยู่ระหว่างเร่งติดตามจับกุมอีก 5 คน